MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยนะคะในทุกๆวันพฤหัสบดีกับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่ได้รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตลาดจากทั่วทุกมุมโลกมาสรุปให้รับฟังกันสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้นำบทความเกี่ยวกับเทรนด์ของผู้บริโภคที่ส่งผลต่อการกลับมาซื้อของในช่วง Back to School ในปีนี้ค่ะหลังจากที่มีการกระจายวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อร้ายแรงโควิด -19 ในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยบทความนี้นะคะเป็นบทความจากนักเขียนที่มีประสบการณ์ในการเขียนการแก้ไขและการรายงานมากกว่า 20 ปีซาร่า คาเวล บทบาทของเธอในฐานะนักเขียนอาวุโสด้านการสื่อสารการตลาดเธอมีส่วนร่วมในการเสนอการวิจัยและการเขียนเรื่องราวต่างๆที่ตีพิมพ์ในแต่ละสัปดาห์เกี่ยวกับนวัตกรรมการตลาดดิจิทัลและประสิทธิภาพในด้านวัฒนธรรมข่าวสารโซเชียลมีเดียการสร้างแบรนด์และการโฆษณาค่ะหลังจากปีแห่งความยากลำบากที่ได้มีการเปิดตัววัคซีนขึ้นซึ่งหมายความว่าโรงเรียนจะกลับมาเรียนเต็มเวลาเทรนด์ใหม่สำหรับผู้บริโภคนั้นอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คาดหวังได้จากแคมเปญ Back to School ที่จะได้เปิดตัวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจึงมีแนวโน้มที่จะมีบทบาทสำคัญในการช้อปปิ้งแบบ Back to School อย่าง Snapchat ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชั้นนำสำหรับผู้บริโภคที่ได้แชร์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวข้องกับวิธีที่เด็กๆจะกลับไปโรงเรียนเพื่อซื้อของ โดย Snapchat นะคะได้สำรวจผู้ใช้ในช่วง 28 มีนาถึง 6 เมษายนและพบว่าเสื้อผ้าและของใช้เกี่ยวกับกีฬานั้นได้สร้างความตื่นตัวในการขายมากที่สุดค่ะและจากผลสำรวจของผู้ใช้มากกว่าครึ่งนะคะวางแผนที่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าทั้งรองเท้าชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาซึ่งอยู่ในอันดับต้นๆของรายการซื้อเลยค่ะโดย 86% ของผู้ใช้ Snapchat ที่อยู่บนแพลตฟอร์มซื้อของในช่วงเปิดเทอมและ 59% วางแผนที่จะใช้ Snapchat เพื่อซื้อของในช่วงฤดูกาลกีฬาค่ะการช้อปปิ้งโดยตรงจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออีคอมเมิร์ซซึ่งเป็นช่องทางยอดนิยม แต่ก็ไม่ใช่การช้อปปิ้งโดยตรงจากแพลตฟอร์มที่ทำให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียน่าสนใจในช่วงเปิดเทอม Snapchat นะคะ ได้เสนอรายการตรวจสอบให้กับแบรนด์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบและวางแผนแคมเปญ Social Trend Back to School รวมถึงเสนอวิธีให้ผู้ใช้แบ่งปันความตื่นเต้นเกี่ยวกับการกลับไปเรียนที่โรงเรียน และสื่อสารการซื้อ รวมถึงให้คำแนะนำแก่เพื่อนหรือผู้ติดตาม Snapchat ในการช้อปปิ้งจากโซเชียลมีเดียเกี่ยวข้องกับการสร้างความมีส่วนร่วมและการสร้างแบรนด์มากพอๆกับการเพิ่มจำนวน conversation เลยค่ะการเติบโตของอีคอมเมิร์ซและผลตอบรับจากการช้อปปิ้งแบบตัวต่อตัวนั้น คือโซลูชันการค้าปลีกหลากหลายช่องทาง แม้จะเห็นได้ชัดว่าผู้บริโภครู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ออกไปท่องเที่ยวอีกครั้ง รวมถึงการช้อปปิ้งด้วยตนเอง แต่การเพิ่มขึ้นของอีคอมเมิร์ซในช่วงการระบาดใหญ่นั้น เป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อของช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงการช้อปปิ้งนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าผู้บริโภคไม่มีการแบ่งพรมแดนใดๆเลย แมตต์ พาเวล ที่ปรึกษาอาวุโสในอุตสาหกรรมกีฬาของ NPD บริษัทวิจัยการตลาดของอเมริกากล่าวว่า การช้อปปิ้งเป็นเรื่องเดียวสำหรับพวกเขาในตอนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ไหน ยิ่งผู้ค้าปลีกนะคะ ที่เร็วกว่าก็มักจะสามารถรับรู้และยอมรับเงื่อนไขของลูกค้าได้ดีกว่า และทำกำไรได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หมวดหมู่ที่คาดว่าจะทำได้ดีนั่นก็คือหมวดของแฟชั่นค่ะ เนื่องจากเด็กจำนวนมากต้องการกลับไปโรงเรียนอย่างมีสไตล์ หลังจากปล่อยให้ตัวเองนั้นโทรมและสวมชุดนอนมานานกว่า 1 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ รองเท้าซึ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นกระแสได้เป็นอย่างดี โดยคนวงในคาดว่าผู้ค้าปลีก Foot Locker จะใช้ประโยชน์จากทุกช่องทางนะคะ ที่ไร้พรมแดนเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคค่ะ ผู้ค้าปลีกรายใหญ่คาดว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากในฤดูกาลช้อปปิ้งแบบ Back to School แม้ว่าฤดูกาลเปิดเทอมอาจไม่เต็มที่เหมือนปีอื่นๆ โดยร้านค้าใหญ่อย่าง Walmart และ Target ได้ปรับปรุงการสั่งซื้อและจัดส่งสินค้าทางออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ทั้งนี้แบรนด์ส่วนใหญ่นะคะ จะเริ่มเปิดตัวแคมเปญสำหรับการช้อปปิ้งตอนเปิดเทอมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยมีกลยุทธ์ที่น่าจะรวมถึงการเปิดใช้โซเชียลมีเดีย การโฆษณาข้ามช่องทางที่ส่งเสริมโอกาสในการซื้อทั้งทางออนไลน์และร้านค้า รวมถึงกลยุทธ์ต่างๆที่ตรงกลุ่มเป้าหมายและน่าดึงดูดด้วยค่ะ ผู้บริโภคที่ต้องการสัมผัสความตื่นเต้นในการกลับไปโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ซื้อของในหอพัก หรือเด็กเล็กที่ต้องซื้อของใหม่ ผู้ลงโฆษณานะคะ จึงควรใช้ประโยชน์จากการซื้อของที่โดดเด่นเหล่านี้ รวมถึงแนวโน้มของผู้บริโภคปีที่แล้ว ที่มักจะมีส่วนร่วมและเป็นผู้ซื้อที่กระหายการช้อปปิ้งค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทรนด์การซื้อของในช่วงของการ Back to School ถึงแม้การกระจายวัคซีนนั้นจะครอบคลุมไปในหลายๆพื้นที่ ธุรกิจต่างๆ รวมถึงโรงเรียนก็เริ่มวางแผนที่จะกลับมาเปิดตามปกติ แต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังก็ยังต้องมีวินัยต่อตนเองและสังคม รักษาระยะห่างและใช้ชีวิตแบบ New Normal อย่างปลอดภัย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง MACO Sharing Podcast ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกในวันพฤหัสบดีหน้า สวัสดีค่ะ